สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอส ยู Help Universe วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง การเรียนออนไลน์นะครับ หรือการเรียนพิเศษออนไลน์นะครับ การเรียนพิเศษคืออะไร การเรียนพิเศษก็คือ การเรียนให้เราเข้าใจและรู้เรื่องมากกว่าเดิม จากที่เราเคยเรียนปกติแล้ว เรียนแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ เราก็มาเรียนพิเศษ เพื่อที่จะได้รู้เรื่องและเข้าใจนำไปใช้งานได้นะครับ ส่วนการเรียนพิเศษแบบออนไลน์ ก็คือ การเรียนโดยผ่านเครือข่ายเช่นอินเทอร์เน็ตนะครับทำให้เราสามารถเรียนได้ทุกที่ทำให้เราสามารถย่นย่อระยะทางเวลานะครับ ช่วยป้องกันโรค โรคติดต่อ เว้นระยะห่าง เช่นโรคโควิด หรือว่าโรคต่างๆที่สามารถติดต่อเวลาใกล้กันได้นะครับ ซึ่งการเรียนแบบนี้ก็ใช้เทคโนโลยีนำมาช่วยนะครับทำให้เราสามารถเห็นหน้ากันได้ สามารถเห็นข้อความต่างๆ เห็นข้อมูลต่างๆ ทำให้เราลดการที่เราไม่รู้ หรือว่าการความเข้าใจ ตรงไหนไม่เข้าใจ เราสามารถสื่อสารผ่านกันได้นะครับ หากท่านใดสนใจเรียนพิเศษออนไลน์นะครับ เรียนจากธรรมดาปกติแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เราสอนทั้งประถม มัธยม ปวช ปวส มหาวิทยาลัย หรือวัยทำงานต้องการเรียนเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ค้นหาคำว่า H U Help Universe ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ